ASEAN Connect วันนี้นะคะ คุณผู้ชมเราจะพูดกันถึงเรื่อง Soft Power ค่ะ ถ้าพูดถึง Soft Power ในประเทศไทยเนี่ยช่วงนี้เราก็พูดถึงเรื่องข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ หรืออาหารอย่างอื่นที่เราพูดกันถึงมาหลายรอบแล้ว แต่ว่าวันนี้ค่ะเราจะพูดถึง Soft Power ของอินโดนีเซียนะคะ ที่มีลูกอมยี่ห้อหนึ่งรสกาแฟ กลายเป็น Soft Power ของอินโดนีเซียได้และล่าสุดกลับมาเป็นกระแสอีกครั้งด้วยนะคะกำลังเทรนด์เลย เพราะว่ามีอิลอน มัสก์เข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ จะคือยี่ห้อไหนนะคะ ไปทำอะไรขนาดไหนและไปจนถึงอวกาศด้วยนะคะ ได้อย่างไรเดี๋ยวคุยกับอาจารย์เจษฎาสารทองค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ลูกอมยี่ห้อนี้เฉลยไหมคะอาจารย์
เอ่อเป็นยุคลูกอมที่เชื่อว่าคนไทยก็คุ้นหูกันดีอยู่แล้วนะคือยี่ห้อ kopiko นะฮะแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะนึกไม่ถึงนะครับว่าเป็นลูกอมสัญชาติอินโดนีเซียนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ไปเห็นเจ้าลูกอมรสกาแฟเนี่ยนะครับปรากฏอยู่ในซีรีส์เกาหลีด้วยนะอย่างเช่นล่าสุดเนี่ยก็โฮมทาวน์ชาชาชานะก็ทำให้ภาพของตัวลูกอมเนี้ยมันดูมีความอินเตอร์นะครับแล้วก็มีความเป็นวัยรุ่นมากขึ้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับภาพลักษณ์ของลูกอมเนี้ยนะครับแม้แต่ในบ้านเกิดของเขาเองที่อินโดนีเซียเนี่ยภาพลักษณ์มันก็ดูค่อนข้างจะมีอายุเนอะเพราะว่ามันอยู่ในตลาดมาประมาณสักสี่สิบปีได้แล้วนะครับแต่ว่าทางตัวของบริษัทที่เป็นบริษัทเจ้าของลูกอมตัวนี้ที่ชื่อว่ามาโยราเนี่ยซึ่งเขาก็มีผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับเขาก็พยายามจะปรับภาพลักษณ์นะให้มันมีความเป็น
อืม ค่ะ
อินเตอร์มีความร่วมสมัยนะครับแล้วก็มีความเด็กลงนะครับมากขึ้นนะฮะหนึ่งในนั้นก็คืออย่างที่เราอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับว่าเขาก็พยายามจะ tie-in นะเข้าไปในซีรีส์เกาหลีเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วนะครับว่าซีรีส์เกาหลีเนี่ยมีพลังเป็น soft power ที่ทรงพลังอยู่แล้วเขาก็พยายามจะเอาลูกอมตัวนี้ไปสอดแทรกนะครับให้ภาพลักษณ์เนี่ยมันดูทันสมัยมากขึ้นแล้วเขาก็ทำการตลาดมาเป็นอย่างดีก็ทำ
ค่ะ
research มาเป็นอย่างดีนะครับเขาบอกว่า คนอินโดนีเซียรุ่นใหม่เนี่ยก็เสพสื่อผ่านทางซีรีส์เกาหลีมากอยู่แล้วเนี่ยดังนั้นเนี่ยการทำแบบนี้มันทำให้ภาพลักษณ์ในตลาดของอินโดนีเซียเองก็ดีนอกเหนือจากซีรีส์เกาหลีแล้วเนี่ยเขายังเคยส่งลูกอมนี้นะครับให้ไปที่ นาซา ด้วยนะคือเขาส่งไปที่นาซา
ค่ะ
แล้วตัวของนักบินอวกาศนะครับก็เอาลูกอมเนี่ยนะครับขึ้นไปที่บริเวณสถานีอวกาศด้วยนะแล้วก็มีการถ่ายภาพออกมาโอ้โหอันนี้ก็ทำให้คนอินโดนีเซียตื่นเต้นมากเลยว่าลูกอมของเขาเนี่ยไปถึงอวกาศเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ก็พูดถึงจริงๆแล้วด้วยความที่รูปลักษณ์ของผลิตภัณฑ์เนี่ยมันเป็นลูกอมอะนะอาจารย์
ครับ
มันก็จะมีการขนถ่ายง่าย หยิบยื่นง่าย
ใช่
อย่างอิลอน มัสก์เนี่ยเข้ามาเกี่ยวเนี่ยรู้สึกว่าคลิปที่ไวรัลเลยก็คือ เป็นคลิปวิดีโอหยิบลูกอมขึ้นมาชิมอะไรอย่างนี้เลยนะคะอาจารย์
ครับแล้วก็ยกนิ้วยกนิ้วแบบสองนิ้วอย่างนี้เลยนะครับก็ทำให้คนอินโดนีเซียเนี่ยพูดถึงเป็นอย่างมากแล้วก็ทำให้หุ้นของตัวบริษัทที่เป็นบริษัทแม่เนี่ยนะครับขึ้นไปเลยนะครับแล้วก็เป็นที่พูดถึงอย่างมากผมว่าก็คงพอๆกับมิลลี่หยิบเอาข้าวเหนียวมะม่วงขึ้นมากินนะนะฮะอิลอน มัสก์หยิบโกปิโก้ขึ้นมากินนะฮะแล้วก็ยกนิ้วให้เนี่ยผมว่าอันนี้ก็เป็นที่พูดถึงนะเป็นเซนเซชันเหมือนกันที่บ้านเขาจริงๆแล้วทางอินโดนีเซียเนี่ยเขาพยายามนะฮะที่จะมีการพูดคุยเจรจากับอิลอน มัสก์เนี่ยมาโดยตลอดนะอันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับเพราะเขาต้องการที่จะดึงการลงทุนนะจากอิลอน
ค่ะ
มัสก์โดยเฉพาะเทสลาเนี่ยเข้ามาที่อินโดนีเซียเพราะอินโดนีเซียน่ะมีแร่ธาตุที่อุดมสมบูรณ์นะอย่างเช่นนิกเกิลเป็นต้นเขามองว่าถ้าเขาสามารถจะดึงเทสลาเนี่ยเข้ามาลงทุนในบ้านของเขาได้เนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์กับทางเทสลาเองด้วยและแน่นอนว่ามันเป็นการสร้างงานให้กับเขาด้วยทีนี้ทางฝั่งของตัวแทนรัฐบาลเองเนี่ยนะครับร่วมกับตัวแทนของเอกชนก็เดินทางไปพบกับทางอิลอน มัสก์ถึงสำนักงานใหญ่ที่สหรัฐเลยนะครับก็ไปพบกันนะที่เท็กซัสนะครับแล้วปรากฏว่าระหว่างที่มีภาพที่เผยแพร่ออกไปเนี่ยตัวแทนจากอินโดนีเซียเนี่ยแต่งตัวกันเต็มยศเลยนะครับใส่สูทกันเรียบร้อยอิลอน มัสก์นี่ก็มาตามสไตล์เขานะใส่เสื้อยืดนะผมก็ไม่หวีนะครับแล้วก็มาถึงปุ๊บทางเผอิญว่ามีตัวแทนจากทางบริษัทมายอร่าเนี่ยไปด้วยเขาก็ยื่นเอาลูกอมเนี่ยโกปิโก้เนี่ยให้นะแล้วก็บอกว่าลองชิมสิเพราะว่าก่อนหน้านี้
ค่ะ
นาซาเนี่ยก็เคยเอาขึ้นไปที่สถานีอวกาศแล้วเห็นว่าอิลอน
อ่า
มัสก์เนี่ยมี SpaceX ด้วยเพื่อจะ
อ่า
เอาไปใช้ได้บ้างนะฮะปรากฏว่าพออิลอนมัสก์เนี่ย
เออก็ เป็นเป็นการ ค่ะ
ทานเข้าไปยกนิ้วโอ้โหก็เลยกลายเป็นการโปรโมทชั้นดีให้กับทางโกปิโก้เลยครับ
แต่แต่ผู้บริหารมาโยราเนี่ยเก่งนะคะ พูดถึงวิธีการพูดถ้าไม่เอ่ยถึงนาซาว่าเอาไปแล้วเนี่ยอิลอน มัสก์ก็อาจจะไม่สนใจเท่าไหร่ก็ได้นะ
อาจจะเฉยๆครับ
ใช่แต่พอบอกว่าเนี่ยนาซาก็ยังไปมาแล้วไง you แล้ว you มีเจ้าของ SpaceX เออเนาะมันก็มีความ
แล้วคุณลองคิดดูสิครับคุณทิวลิปคน follow อีลอน มัสก์เท่าไหร่
อ่า
ตั้งยี่สิบกว่าล้านคนนะฮะแล้วพอมันทำแบบนี้ขึ้นมันเกิดปรากฏการณ์แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยโอ้โหมันเป็นโอ้การ พี อาร์ ชั้นดีเป็นอย่างยิ่งนะมันเป็นการขยายนะครับความเป็น Soft power ผ่านผ่านทางลูกอมกาแฟเม็ดเล็กๆเนี่ยแหละครับผมว่ามันมันทรงพลังมากเลยนะ
ก็เลยคิดว่าถ้าเป็นของไทยเนี่ยนะคะ <laughs> เราจะมีอะไรที่แบบไม่ได้หมายความว่าของเราต้องเป็นลูกอมนะแต่อะไรที่มันแบบว่า
ครับ
โลจิสติกง่ายๆขนไปได้ง่ายๆ
ข้าวเหนียวมะม่วงดูยากเนาะ
ไม่เสียง่ายๆเออข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยยาก
ข้าวเหนียวมะม่วงอาจจะดูยากไปสักนิดนึงจริงๆผมยังตั้งคำถามเลยนะว่าวันนั้นเนี่ยเออมิลลี่เขาเอาข้าวเหนียวมะม่วงมาจากไหนบ้างนะเออ
เก่ง ใช่ใช่ค่ะ ขนขนไปได้ถึงเอ่อแคลิฟอร์เนียนะคะแต่ว่าไอ้ไอ้ความที่ถ้าเราอยากจะทำอะไรที่มันคล้ายๆกันเนี่ยมันก็ยากเนาะในในความเงื่อนไขอะสิ่งที่เรามองว่าเป็น Soft power ของเรา
ใช่อันนี้ก็น่าสนใจนะครับผมผมมองว่าประเด็นที่น่าสนใจของกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับตอนนี้ไม่ได้มีแค่ไทยนะครับที่เรากำลังตื่นตัวเรื่อง Soft power นะฮะประเทศในอาเซียนของเราอย่างอินโดนีเซียเนี่ยก็ตื่นตัวเรื่องการที่จะขยาย Soft power ของเขาเหมือนกันทั้งในรูปแบบของธุรกิจนะครับรูปแบบของสินค้ารูปแบบของผลิตภัณฑ์นี่เรายังไม่พูดถึงเรื่องของกระแส ป๊อปนะฮะกระแสเพลงป๊อปในบ้านเขาหรือกระแสภาพยนตร์จากอินโดนีเซียตอนนี้ก็ตีตลาดโลกเช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยนะครับผมมองว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเรื่อง Soft power เนี่ยถ้าเราไม่ทำอะไรเนี่ยนะครับประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยเขาก็จะเดินไปข้างหน้าแล้วก็จะแซงเราเหมือนกันดังนั้นเนี่ยครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องทำอย่างจริงจังแล้วก็ได้รับการร่วมไม้ร่วมมือกันในทุกภาคส่วนครับ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาละค่ะเราก็เห็นแล้วนะคะว่าเจ้าหน้าที่รัฐบาลอินโดนีเซียเนี่ยไปจีบอิลอน มัสก์ถึงที่อเมริกาเลย แต่จะผลออกมาเป็นการลงทุนหรือมีการร่วมงานกันมีข้อตกลงขนาดไหนในอนาคตหรือไม่ เชื่อว่าอีกไม่นานเราก็คงจะได้ยินความคืบหน้าของคุณผู้ชม และนั่นคือทั้งหมดใน ASEAN connect วันนี้ค่ะ